สวัสดีค่ะเยมมี่จาก FLYING BEAR CLUB นะคะ วันนี้ดีใจมากเลยที่ได้มาทำวิดีโอรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่แอบไปตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็ได้ไป baby moon ที่ไต้หวันเนาะ จากนั้นก็กลับมาเนี่ยค่อนข้างจะยุ่งกับการ เตรียมพร้อมนะคะ รับน้องเฟย์ตอนนี้เฟย์ก็อายุ 7 เดือนแล้วนะคะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้ทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ตั้งใจมากๆที่จะมารีวิวตัว i-angel นะคะ ซึ่งเป็นเป้อุ้มเด็ก อยากจะบอกเลยว่าเป้อุ้มเด็กเนี่ย ตอนแรกยำก็ไม่ได้แบบอินขนาดนั้น เพราะกะว่าเอ้ยลูกตัวจิ๋วเนาะเกิดมาก็ตัวแค่แบบประมาณ 3 โลใช่ไหมคะ เด็กที่เกิดใหม่ก็ 3-4 โลเนี่ยเราอุ้มได้อุ้มได้ แล้วก็อุ้มมาสักพักหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็หนักขึ้นเนาะแล้วก็ได้ลองใช้เป้อุ้มมาหลายยี่ห้อแล้วกันเนาะก็จะไม่ขอเอ่ยว่าเราใช้อะไรกันมาบ้าง แต่ว่าตัวนี้คือตัวที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเจ๋งสุดแล้วก็ชอบมากๆจึงตัดสินใจว่าเอาล่ะเฟย์เรามารีวิวเป้อุ้มกันดีกว่านะคะ จริงๆตอนแรกจะรีวิวเพราะว่าเฟย์หลับ แต่ว่าเด็กจิ๋วนี้เป็นเด็กแบบ fast charge ก็คือหลับประมาณ 10 นาที ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็ตื่นมาแล้ว แล้วก็ตื่นกันได้เป็นครึ่งวันวันหนึ่งนะคะ คือไม่หลับเลย ซึ่งก็ดีแล้ว เพราะเขาบอกว่าเด็กที่ไม่หลับคือเด็กที่พัฒนาการสูงนะคะ ก็ถือว่าน้องเฟย์ชอบพัฒนาการตัวเองเนาะอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่เป้เลยดีกว่านะคะ อย่าได้รีรอ เป้ตัวนี้คือมันเป็นของยี่ห้อ i-angel ซึ่งเป็นยี่ห้อของเกาหลีนะคะ แล้วก็ i-angel Thailand เป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวเนาะ เวลาที่เราเจอ i-angel ในร้านอื่นๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ขอให้ระวังนิดนึง เพราะว่านี้ทางแบรนด์เขาก็ย้ำมาว่าเขาเป็นเจ้าเดียวนะที่เขานำเข้านะคะ ถ้าเกิดตั้งใจจะซื้อก็อยากให้ซื้อกับเจ้าของที่ถูกลิขสิทธิ์ดีกว่านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเป้อุ้มที่ ชื่อรุ่นก็คือตัว Dr.Dial Plus นะคะ Dr.Dial Plus ทำไมถึงใช้คำว่า Dr.Dial คือความดีงามของเขาเนี่ยจะมีไอตัว Dial อยู่ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาบอกกันว่า เอ้ย มันใช้ยังไงเนาะ ตอนนี้เฟย์ก็ ดีค่ะ <laughs> เฟย์ตั้งใจฟัง อ่ะ ตัวนี้เนี่ยเป้อุ้มคืออะไรก่อน คนที่กำลังจะมีลูกหรือว่ามีลูกไปแล้ว แล้วก็เห็นทุกคนก็พูดกันว่าต้องใช้เป้อุ้ม เป้อุ้มก็คือสิ่งที่แบบเราเอาคาดไว้ภาษาอังกฤษก็คือ hip seat นะคะ แล้วก็คือมันจะอยู่ที่ hip เราก็คืออยู่ตรงสะโพก แต่ว่าส่วนตัวของแยมเองเนี่ยแยมชอบเอาคาดไว้ที่เอว มันรู้สึกแบบกระชับมากกว่านะ มันก็ไม่ถึงกับ hip มันก็ไปกลายเป็น waist seat แต่ว่าอันเนี้ยมันคือ hip seat ก็คาดไว้แล้วก็เราสามารถที่จะใช้แค่ไอตัว hip seat คือตัวที่มันเป็นคล้ายๆกล่องโฟมตรงเนี้ยอย่างเดียวก็ได้หรือว่าถ้าเกิด อยากจะเดินทางหรือเดินไปเที่ยวอะไรไกลๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้ตัวต่อด้วยคือเป็นเป้แบบสมบูรณ์แบบนะคะ ช่วงแรกๆที่ยำใช้กับน้องเฟย์เนี่ยตอนนั้นเฟย์อายุประมาณที่เริ่มใช้ยี่ห้อนี้ก็อายุน่าจะราวๆ4 เดือนแล้ว ใช่ไหมลูกอ่ะตอนนั้นหนู4 เดือนก็4 เดือนก็เริ่มใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือโตระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่า จะบอกก่อนว่ามันต้องดูว่าน้องของเราเนี่ยลูกของเราอ่ะเขาขากว้างขาใส่แล้วมันโอเคแค่ไหน เพราะว่าตอนที่เฟย์ใช้แรกๆเนี่ยกับยี่ห้ออื่นนะคะ ตอนนั้นเริ่มใช้ตอนแบบ 2-3 เดือน ก็ถือว่าเริ่มเร็วแล้วก็ขาเขากางไม่ได้มาก เพราะฉะนั้นเวลาเขาใช้เขาจะร้องร้องร้องก็คือเขาไม่ชอบ ถ้าเกิดลูกเราไม่ชอบก็คือเราหยุดใช้นะคะ เรามีลูกแค่คนเดียวเนาะของแยมมีคนเดียวบางคนมีหลายคน แต่ว่าคือถ้าเกิดลูกไม่ชอบแยมก็ไม่บังคับเนาะแต่ตัวเนี้ยก็คือพอใช้ปุ๊บเขาโอเคมากเขาไม่ร้อง สามารถหันได้ทั้งหน้าเข้าแล้วก็หันหน้าออกก็ได้ ซึ่งตอนแรกๆถ้าเกิดเด็กยังอายุไม่ถึง 6 เดือนก็แนะนำว่าหันหน้าเข้าจะดีกว่าคือเป็นท่าที่ปลอดภัย <laughs> แต่ถ้าเกิดว่า 6 เดือนไปแล้ว หรือว่าเขาเริ่มโตดูว่าถ้าลูกเราเริ่มโตเนาะลูกเราเริ่มโตเนี่ยเขาจะชอบ facing out ก็คือชอบหันหน้าออก เพราะว่าเขาจะได้เห็นแบบบรรยากาศเยอะแยะไปหมดนะคะ เวลาที่เราไปเที่ยวหรือเราทำอะไรเขาก็จะอยู่กับเราตลอดนะคะ ซึ่งแยมเนี่ยใช้เป้อุ้มตัวเนี้ยไปทุกที่เลยนะคะ ล่าสุดก็แบบ พาไปงาน gala dinner ของฟินแลนด์ ซึ่งโชคดีคือคอนโดยังอยู่เพลินจิต แล้ว gala dinner จัดที่แลนด์มาร์คก็คือนั่ง BTS ไปแค่สถานีเดียว ตอนแรกจะพาเดินแต่ว่าควันเยอะก็เลยพานั่ง BTS ไปสถานีเดียว ตอนที่เราขึ้น BTS เนี่ยเราเอาเขา facing in นะคะ เอาเขาหันหน้าเข้า แล้วพอเราไปถึงโรงแรมจะเข้างานเราถึงค่อยเปลี่ยนเขาแล้วก็หมุนเขาหน้าออกนะคะ ซึ่งเป้ตัวนี้ก็คือมีแค่ตัวเดียวก็คือใช้ได้ทั้งการเดินทางทั้งการแบบไปทานอาหารไปพบปะผู้คนไปงานแต่งงานก็ไปมาแล้วนะแฟนเนาะงานแต่งงานของเพื่อนสนิทนะคะ เราก็ไปมาแล้วเหมือนกัน ก็ ชอบมากแล้วก็ไม่ร้องเลยนะคะ ทักทายทุกคนนะคะ พาไปงานต่างๆมาก็คือตัวเนี้ยตัวเดียวอยู่ แล้วก็มีอะไรอีกนะ อันนั้นคือเป็น overview นะว่าเราใช้ทำอะไร ส่วนตัวเป้เนี่ยจะมาให้ดูว่า สิ่งที่สำคัญเลยที่ยำรู้สึกว่ามันเจ๋งก็คือ อันแรกคือเบาะนั่ง เบาะนั่งเขาจะเป็นแบบ ค่อนข้างหนึบๆนะคะ ตรงนี้มันจะหนึบๆซึ่ง layer หนึบตรงนี้เนี่ยจะทำให้เวลาที่ลูกเรานั่งแล้วอ่ะไม่พลิกตกได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีความนุ่มระดับที่ถือว่านุ่ม and firm นะคะ นุ่มแต่ยัง firm อยู่แปลว่ามันโอเคคือนั่งแล้วสบาย แต่ก็ไม่ยวบ ส่วนการที่ ใช้ hip seat เนี่ยทำไมถึงต้องใช้ยี่ห้อที่เราไว้ใจได้ เพราะว่ามันจะมีสรีระศาสตร์ของเด็กนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อยี่ห้อที่เขาไม่ได้รับ การรับรองเนี่ย เวลานั่งแล้วมันอาจจะทำให้แบบกระดูกเคลื่อนหรือว่าสรีระของเด็กเนี่ยผิดหลักนะคะ แต่ว่ายี่ห้อนี้คือได้รับการรับรองแล้วนะคะ จากสถาบันก็จะทำให้เราใช้แล้วมั่นใจได้ ส่วนฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้อันที่1นะก็คือตัวนั่งเนี่ยสบายแล้วก็รองรับสรีระได้ดีนะคะ ฟังก์ชันตัวที่ 2 ที่มันเจ๋งสำหรับยี่ห้อนี้แล้วก็สำหรับรุ่นนี้ก็คือ Dial Plus ตรงนี้เนี่ยจะให้ดูว่าวิธีใช้เฟยรอแม่แป๊บนึงสำหรับวิธีใช้เนี่ยนะคะ ตรงนี้ ก่อนที่เราจะใช้ทุกครั้งเนี่ยเขาแนะนำว่าเราจะต้องดึงขึ้นปึ๊บแบบนี้เราก็ดึงสายออกป๊าดเมื่อกี้คือดึงไปแล้วก็เลยดึงไม่ออกนะคะ อันนี้เพื่อปลดทำให้มันหลวมที่สุด จากนั้นเราก็กดลง แล้วเวลาใช้นะคะ เวลาใช้ก็คือว่าเวลาที่เราสวมใช้ไปปุ๊บแล้วก็เดิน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 อยู่เนี่ย เราให้หมุนตรงนี้นะคะ เพื่อกระชับมันก็จะหมุนปื๊ดปื๊ดเนี่ยตัว hip seat ที่ มันหลวมๆอยู่เพราะว่าลูกเราอาจจะมีน้ำหนักตอนนี้เฟย์อายุ 7 เดือนก็น้ำหนักเกือบเกือบ8 โลนะคะ ลูกเราน้ำหนักเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเดินเดินอยู่มันอาจจะมีการคลายหรือว่าร่วงเราก็หมุนไอ dial ตรงนี้นะคะ คือ dial คือการหมุน มันหมุนทำให้กระชับมากขึ้น ซึ่งถือว่าดีมากๆนะคะ อันนี้คือข้อดีข้อที่ 2 ซึ่งจริงๆมันเป็นข้อดีที่แบบเขาชอบที่สุดสำหรับรุ่นนี้แหละ แล้วก็ข้อดีข้อที่ 3 นะคะ ที่แอมรู้สึกชอบมากเลย เป็นการส่วนตัวก็คือไอ้ตรงนี้ จะเห็นมันเป็นตะข่ายนะคะ ผ้าคลุมเขาตรงนี้เนี่ยเวลาเขานั่งกับเรา มันจะมี 2 แบบก็คือว่าถ้าในอากาศที่เย็นหน่อยหรืออากาศหนาวเนี่ยเราสามารถที่จะเอาตัวผ้า ขึ้นมาได้นะคะ พอขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นผ้าทึบนะ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยแยมใช้ก็คือเมืองไทยอากาศร้อนมากแยมก็จะม้วนลงไป มันก็จะกลายเป็นผ้าตะข่ายแบบนี้ ซึ่งทำให้ลูกเราเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ไม่เหงื่อออกมากเกินไปเพราะเฟยขี้ร้อนมากแล้วก็ in general เด็กจะเป็นเด็กเด็กทารกเนอะเด็กแรกเกิดอะไรเงี้ยจะเป็น มนุษย์ที่ขี้ร้อนนะคะ โดยปกติ ส่วนอื่นๆเนี่ยจะบอกว่ามันอาจจะเห็นว่าอุ้ยดูแบบใช้ยากหรือเปล่า ใช้ง่ายมากนะคะ ก็คือสำหรับคุณแม่ที่มึนกับวิธีการต่อคืออย่างแยมเนี่ยตอนซื้อมาก็จะแบบเฮ้ยมันจะต่อได้ไหมอะไรเงี้ยมันดูแบบมันดูแอบยากละกัน แต่ว่าพอเราเปิดกล่องมาปุ๊บก็คือสบายใจได้เลย เพราะว่าเขาต่อมาให้เราแล้วนะคะ แล้วก็นอกจากจะต่อมาให้เราแล้วเนี่ยเขายังอบฆ่าเชื้อมาอีก แปลว่าพอเราได้มาปุ๊บเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งาน พร้อมใช้งานทันทีนะคะ เราก็ไม่ต้องต่อเองนะเขาต่อมาให้ เนี่ยวิธีใช้ เราก็ <laughs> ปิด ปุ๊บตรงนี้ยำอย่างที่บอกยำชอบเอว นอกจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยข้อดีข้อที่ 4 เขามี double lock คือนอกจากจะเป็นตัวล็อกแบบตีนตุ๊กแกแล้วเขายังมี ล็อกแบบนี้ด้วยปึ๊บ เป็นตะขอล็อกนะคะ ก็จะทำให้มันแน่นมากเลยนะ แน่นมาก ข้อดีข้อที่ 5 ข้อดีเยอะไปหมดเลยอะข้อดีข้อที่ 5 ก็คือมันมีผ้ากันน้ำลายนะคะ ที่เป็นผ้าออร์แกนิกเนี่ย นอกจากจะมีซ้ายขวาแล้วอยากจะบอกเลยว่าถ้าเกิดเฟย์หันหน้าเข้าเนี่ย เวลาลูกเราหันหน้าเข้าเนี่ยเลียแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันก็คือเขาถอดซักได้นะไอ้ตรงผ้าออร์แกนิกตรงเนี้ยถอดซักได้สองฝั่ง แล้วก็มีด้านนี้ด้วย ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยจะบอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าขี้เกียจซัก <laughs> เนื่องจากเฟย์เขายังใช้ผ้ากันเปื้อนน้ำลายอยู่นะคะ เดี๋ยวจะเอามาสาธิตให้ดูว่าพอเราเอาผ้ากันเปื้อนน้ำลายใส่ปุ๊บเนี่ยผ้านี้ก็ไม่ต้องใช้แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนรู้สึกว่าน้ำลายลูกเราเยอะเนี่ยเราจะใช้ double lock เลยก็ได้ก็คือล็อกไม่ให้ตรงนี้มันเปื้อนเนาะเพราะมันดูทำความสะอาดยากกว่านะคะ เราก็คือใส่ผ้าตรงนี้ด้วย มันก็จะมีตัว ตัวแพ็คนะคะเราก็แพ็คได้แล้วก็จากนั้นก็เอาลูกเข้าแล้วก็เอาผ้ากันเปื้อนลูกกันอีกทีหนึ่งมันก็จะทำให้ตัว hip seat ของเราเนี่ยมันเปื้อนยากนะคะอ่ะเรามาทดลองใช้ไหมลูก Okay, are you excited? Let's go. Mommy is going to lift you up. Lift you up. Can I lift you up, please? Okay. Let's get up. One, two, three. Up. Yes. Okay. Now you are up and you're going to get on the hip seat. Let's do this. Up. See? You are now on. พอลูกขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่ามันง่ายมาก จากนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นมา เดี๋ยวยำกระเถิบไปใกล้ๆ Let's go closer to the camera. อ่ะ เราเห็นไหมปุ๊บ เอาแขนเขาออกมาฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนี่เราก็ขึ้นมาปึ๊บ เข้ามา ข้อดีข้อที่6ไหมข้อดีข้อที่ 6 ก็คือ มันนุ่มมากนะคะ ไอตัวที่ support หลังเราที่มันเป็นเป้เนี่ย มันทำให้ใช้แล้วเราไม่เจ็บ ข้อดีข้อที่ 7 ว้าวข้อดีเยอะไปหมด ข้อดีข้อที่ 7 นี่คิดสดมากนะคะ ข้อดีข้อที่ 7 คือตัวนี้มันสามารถล็อกได้คนเดียวนี่ปึ๊บ มันล็อกแล้วก็ดึงได้ด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถใช้คนเดียวได้เลยนะคะ ตรงนี้มันจะล็อกเพื่อกระชับให้ซ้ายขวามันไม่หลุดออกจากกัน นี่ แล้วเวลาเราใช้เสร็จ เดินเนี่ยมันก็จะกระชับมากแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอดู มือเวลามือของลูกให้ระวังนิดนึงคือ แล้วแต่ความนิยมของพ่อแม่ละกัน คือถ้าเกิดว่าชอบให้ลูกแบบสงบนิ่งนะคะ ก็ลูกก็จะมือล็อกแบบนี้นะคะ ก็คือโดนล็อกด้วยแผ่นตรงนี้ ซึ่งมันไม่เจ็บอยู่แล้ว มันมีนุ่มๆเนาะ ลูกก็จะไม่ได้ขยับมาก ถ้าเกิดเราต้องไปอะไรที่มันแบบเป็นธุระนะคะ แต่ยามชอบให้เฟย์มีอิสระปื๊ด So you are going to get your hand out. Okay, so เขาก็จะเอาแขนออกมาแบบนี้ปึ๊บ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  get your hand out. โอเค เขาก็จะมีอิสระแบบนี้นะคะ เวลาที่เราเดินเล่นเนี่ยเขาก็จะแบบโยกไม้โยกมือเตะขาอะไรไปเรื่อยนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ยมันก็จะพอดีมากเนาะ แล้วก็พอเราเดิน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 ไปใช่ปะคะ เรารู้สึกว่าโอ๊ยมันเริ่มย้อยแล้ว เราก็จะหมุนตรงนี้ เพราะมันชื่อ Dr.Dial Plus เนาะ เราก็หมุนป๊าดป๊าดพอเราหมุนปุ๊บมันก็จะกระชับขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการใช้เป้อุ้มที่ดีมากๆนะ ข้อดีข้อที่ 8 แล้วไหมข้อดีข้อที่ 8 อันนี้ยังไม่ค่อยได้ใช้แต่ถือว่าเป็นข้อดีของเขาละกันเนาะ ยังไม่ได้ใช้ก็คือเขาจะมีหมวกด้วย หมวกมันจะเป็น hood นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเด็กที่ยัง baby มากๆเนี่ย เขาจะ facing in เนาะเขาจะหันหน้าเข้าหาเรา จากนั้นเนี่ยเขาจะมีหมวกนะคะ มันก็จะติดกับตัวแป๊กตรงนี้ ก็เป็นหมวกปื๊ด แล้วก็จะคุม คือนอกจากว่าจะช่วยให้ลูกเราเนี่ยไม่ร้อนด้วย เพราะเมืองไทยเนี่ยแดดเยอะใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ช่วยกระชับศีรษะ เพราะว่า ตรงนี้เอาขึ้น แล้วมันก็จะมีหมวก ขอโทษทีว่าเราไม่ได้ใช้หมวกเลย ก็เลยเอาเก็บเอาไว้นะคะ ไม่ได้อยู่ในคลิป แต่เขาจะมีหมวกแถมมาให้ด้วย อยากจะเห็นไหมว่าถ้าเกิด facing in เป็นยังไงอ่ะทำให้ดูดีกว่าเนอะ Let's do facing in โอเค อู้ นี่ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเนี่ย อย่างที่บอกว่าเวลาเราออกเขาไปงาน ถ้าเราเดินทาง ปุ๊บเดินทางเราก็จะให้เขา เข้าหาเราแบบนี้อ่ะฮะโอเคไป get out อย่างนี้แล้วเราก็เอาขึ้น เหมือนเดิม เขาก็จะ face in โอ้ยเมื่อกี้ลืมให้ดูว่าเขาใช้ผ้ากันเปื้อน เอาผ้ากันเปื้อนเนี่ยใส่ข้างนอกอ่ะ อันนี้ facing in ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่ง facing in เนี่ยบางทีเราเดินเดินไปเขาก็หลับได้เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ตบก้นปึ๊ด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 เด็กชอบให้ตบก้นเนาะ ก็พอเดินเดินไปปุ๊บลูกหลับ ลูกหลับเนี่ย เวลาถอดก็ถอดข้างหลังก่อนปื๊ด แล้วก็เอานี้ลงป๊าดป๊าด แล้วค่อยๆ พยุงเขา พยุงคอ นี้ แล้วก็เอาลงเตียง เขาก็สามารถหลับได้สบายใจนะคะ อ่ะ let's do it again ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้บอกว่าผ้ากันเปื้อนเนาะ ก็จะเป็น <laughs> การเอามาแบบนี้ใช่ปะ ปึ๊ด ปึ๊ด นี่ เอาขึ้น แล้วก็เนี่ย เอา จัดสรีระลูกก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยผ้ากันเปื้อนที่บอกก็คือเขาจะมีผ้ากันน้ำลายของเขาอยู่แล้วยำก็จะมาเป็นแบบนี้ นี่ เวลาเดินไปข้างนอกอะค่ะ น้ำลายไหลไม่เป็นไรเราไม่ต้องห่วงเนาะ เราก็จะมีอันนี้ซับอยู่แล้วนะคะ ก็จบการรีวิวแบบสั้นๆเนาะ แต่ว่าหวังว่าทุกคนจะใช้งานเป็นแล้วเข้าใจง่าย ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ แล้วยำจะ หาเวลามาตอบนะคะ ช่วงนี้เน้นเลี้ยงลูกมากเลย ก็จะ ห่างหายไปนิดนึง แต่ว่ายังไม่ลืมทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้รีวิวอะไรหรือว่ามีคำถามเรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถถามได้เลยนะฝากกันไว้ด้วยเนาะ อันนี้คือ i-angel Thailand นะคะ ก็ เป็นเป้อุ้มเด็กที่ใช้งานได้จริง โอ้ย ข้อดีข้อสุดท้ายข้อที่9ไหม เป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยสำคัญที่สุดเลย ไม่น่าเชื่อว่าเกือบลืม ก็คือตัวนี้ back support นะคะ back support เป็นสิ่งที่ สำคัญสุดๆ คือ เขาแบบ เขาคิดถึงพ่อแม่ไม่ได้คิดถึงแค่ลูกก็คือว่าลูกเนี่ยนั่งสบายอยู่แล้ว แต่ว่าการมี back support ทำให้เวลาที่เราอุ้มเขานะคะ แล้วก็เดินไปไหนต่อไหนเนี่ยจะทำให้เราไม่ปวดหลังค่ะ ซึ่งมันดีมากๆและสำคัญมากๆกับพ่อแม่ที่อาจจะแบบวัยเยอะนิดนึงนะคะ หรือว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่อยากที่จะมาช่วยอุ้มหลานเนี่ยก็สามารถใช้ back support ได้นะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีที่สุดเลยยังว่านะสำหรับตัว i-angel นะคะ ก็ฝากเอาไว้ค่ะ i-angel Thailand นะคะ เป้อุ้มเด็กอันดับหนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ Say bye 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 bye. Oops, where's your hand? Bye bye.